ณ เมืองมิถิลา มีเศรษฐีผู้หนึ่งนามว่า สิริวัฒกะ และภรรยาชื่อ นางสุมนาเทวี ทั้งสองมีลูกชายชื่อ มโหสถ เพราะตอนเกิดมามีแท่งโอสถออกมาด้วย โดยแท่งโอสถนี้สามารถรักษาโรคต่างๆได้ พอมโหสถอายุได้ 7 ขวบ ก็ได้ออกแบบศาลาสำหรับผู้คนมากมายหลากหลายประเภท ในขณะนั้น พระเจ้าวิเทหราชมีนิมิตว่าจะมีนักปราชญ์คนที่ห้า จึงให้นักปราชญ์ทั้งสี่คนไปตามหา นักปราชญ์คนหนึ่งได้เห็น และรู้สึกว่ามโหสถจะเป็นนักปราชญ์ เพราะมโหสถเป็นคนที่ฉลาด สติปัญญาดี อย่างเช่นการแก้ปัญหาเรื่องโค โดยมีคนอ้างว่าเป็นเจ้าของโคสองคน มโหสถเลยตั้งคำถามให้ทั้งสองคนตอบว่า ให้โคกินอะไรเป็นครั้งสุดท้าย แล้วมโหสถก็ทำให้โคสำรอกออกมา เลยทำให้คนที่ตอบว่าให้กินหญ้าจึงเป็นเจ้าของโคที่แท้จริง เพราะวัวสำรอกออกมาเป็นหญ้า หรือการแก้ปัญหาเรื่องลูก โดยมีแม่สองคนที่อ้างว่าเป็นแม่ของเด็ก มโหสถจึงให้ดึงลูกคนละข้าง ปรากฏว่าพอดึงลูกไปจนลูกเริ่มร้อง คนหนึ่งเลยปล่อยลูก ทำให้มโหสถตัดสินได้ว่าคนที่ปล่อยลูกเป็นแม่ตัวจริง เพราะแม่มักมีจิตใจที่อ่อนโยน หรือการแก้ปัญหาเรื่องไก่ โดยพระเจ้าวิเทหราชต้องการวัวเผือกที่มีโหนกที่หัวและร้องวันละสามเวลา มโหสถจึงเอาไก่ขาวไปให้ เพราะมีลักษณะตามที่พระเจ้าวิเทหราชต้องการทุกประการ หรือการแก้ปัญหาเรื่องมณี โดยพระเจ้าวิเทหราชต้องการที่จะร้อยด้ายใหม่เข้าไปในกล่องมณี แต่มณีนั้นมีความเล็กและเปราะบางมาก มโหสถจึงใช้น้ำผึ้งทาด้ายข้างหนึ่ง และใช้น้ำผึ้งทาอีกข้างหนึ่ง แล้วนำไปวางใกล้รังมด พอมดได้กลิ่นและมาที่น้ำผึ้ง ก็จะคาบด้ายใหม่เข้าไป และคาบด้ายเก่าออกมา ความฉลาดนี้ทำให้พระเจ้าวิเทหราชเรียกให้เข้าเฝ้า เพราะคิดว่าคนเป็นพ่อย่อมจะเก่งกว่ามโหสถอีก แต่มโหสถคัดค้าน แล้วยกตัวอย่างเรื่องลูกของม้าอัสดรที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ ทำให้พระเจ้าวิเทหราชพอใจ และรับเข้าทำงานราชการ เมื่อมโหสถมีอายุครบ 16 ปี มโหสถจึงออกไปตามหาคนที่จะแต่งงานด้วย มโหสถก็ไปเจอนางอมรา และได้ทดสอบนางก่อนที่จะแต่งงานด้วย โดยการให้คนเจ้าชู้ไปจีบนาง แต่นางก็ไม่นอกใจ ทำให้มโหสถตัดสินใจแต่งงานกับนางอมรา และได้มีความสุขด้วยกันในที่สุด